คนบางคนอาจคิดว่า ความเงียบคือรูปแบบหนึ่งของความอ่อนแอ หรือการหลบหนีจากโลก แต่ถ้าว่าความเงียบนั้นมีความแข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่สถิตอยู่ พลังแห่งความเงียบสงบ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน คือสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องการ เราต้องการความเงียบ มากเท่ากับเราต้องการอากาศหายใจ มากเท่ากับพืชที่ต้องการแสงสว่าง การหยุดเสียงที่คอยรบกวนในจิตใจเรา คือความหมายที่แท้จริงของความเงียบสงบ การทำเช่นนี้ได้ จะทำให้เราได้ยินเสียงอันอัศจรรย์แห่งชีวิต ทำให้เรามีอิสระที่จะเริ่มต้นใช้ชีวิตได้อย่างแท้จริง สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า ความเงียบ เขียนโดยท่านติช นัทฮัน เราอาจจะซึมซับกระแสของเสียงรบกวน และข้อมูลต่างๆตลอดทั้งวันอย่างต่อเนื่อง เว้นแต่ว่าเราจะอาศัยอยู่บนภูเขาเพียงลำพังโดยไม่มีไฟฟ้า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พูดคุยกับใคร ไม่ได้ฟังเสียงวิทยุ และไม่ได้ฟังเสียงชนิดอื่นๆ แต่ก็ยังมีเสียงโทรศัพท์ เสียงสื่อทางสังคม มีเสียงอื่นๆอีกมากมายที่จะเข้ามาถึงเรา จนบางครั้งแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะหาสักมุมหนึ่งที่ปราศจากเสียง ถึงแม้ว่าเราอาจจะมีชั่วขณะที่ปราศจากเสียงจากภายนอก แต่ในสมองของเราก็ยังมีความคิดวนเวียนอยู่ตลอดเวลา คนที่อาศัยอยู่ในเมือง มักจะคุ้นเคยกับระดับเสียงรบกวนที่อยู่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเสียงตะโกน เสียงแตรรถ หรือเสียงดนตรี เสียงรบกวนที่ต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาอาจทำให้เรารู้สึกสบายใจไม่อ้างว้าง สำหรับคนที่เคยชินกับเสียงรบกวนที่อยู่รอบตัวตลอดเวลา อาจพบว่าความเงียบนั้นน่ากลัวและไม่มั่นคง เพราะเคยชินกับเสียงรบกวนรอบตัวอยู่ตลอดเวลา คนที่กลัวความเงียบ จะรับเอาบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเติมเต็มที่ว่างอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเสียงวิทยุ เสียงโทรทัศน์หรือเสียงของความคิด คนเราจะรู้สึกอ้างว้างแม้ในยามที่มีผู้คนมากมายอยู่รอบข้าง พวกเราต่างโดดเดี่ยวอ้างว้างและมีความว่างเปล่าอยู่ภายใน และเราก็รู้สึกไม่สบายใจกับความเปล่าเปลี่ยวนี้ ดังนั้นเราจึงพยายามเติมเต็มหรือผลักไสความเปล่าเปลี่ยวนี้ออกไป เรามีเทคโนโลยีที่ทำให้เกิดอุปกรณ์ต่างๆมากมาย ซึ่งช่วยให้เราเชื่อมโยงกันได้ และเชื่อมโยงกันอยู่ตลอดเวลา แต่ทว่าเราก็ยังรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่ดี แล้วพวกเรากำลังหวาดกลัวสิ่งใดกัน เรามีสิ่งกระตุ้นมากมายที่ช่วยเบี่ยงเบนตัวเราออกจากความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้น สิ่งต่างๆรอบตัวเรา และความคิดทั้งหมดที่ยังวนเวียนอยู่ในจิตใจของเราตลอดเวลา อาจเรียกได้ว่า เป็นอาหารชนิดหนึ่ง พวกเรามักเคยชินกับอาหารที่รับผ่านทางปาก แต่นั่นไม่ใช่อาหารเพียงประเภทเดียวที่มนุษย์บริโภค เสียงใดที่เราอ่าน เราสนทนา เราดู เราเห็น เราเล่น รวมถึงความวิตกกังวล ความคิด ความกระวนกระวายใจ ล้วนเป็นอาหารของเราทั้งหมด เราคอยป้อนอาหารชนิดต่างๆเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง จึงไม่น่าแปลกใจที่เราไม่มีพื้นที่ว่างในจิตวิญญาณ เพื่อจะได้สัมผัสความงดงามและความเงียบ มีอาหารอยู่4ประเภทที่ทุกๆคนบริโภคอยู่ทุกวัน อาหารที่รับผ่านทางปากคืออาหารประเภทแรก ที่พวกเรารับประทานผ่านทางปากในทุกๆวัน อาหารประเภทที่2คือ ทางประสาทสัมผัส ได้แก่อาหารจากประสบการณ์ความรู้สึกต่อการรับรู้สิ่งต่างๆ ผ่านทางตา หู จมูก ลิ้น ร่างกายและจิตใจ สิ่งนี้ รวมถึงอะไรก็ตามที่เราได้ยิน ได้อ่าน ได้สูดดมและได้สัมผัส ซึ่งรวมไปถึงโทรศัพท์และข้อความ รวมไปถึงเสียงดังจากรถประจำทางที่อยู่นอกหน้าต่าง ป้ายโฆษณาที่ได้อ่านเวลานั่งรถหรือเดินผ่าน แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่ใช่อาหารที่รับผ่านทางปาก แต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นข้อมูลและความคิดที่เข้ามาในจิตวิญญาณของเรา และเราเองก็บริโภคสิ่งเหล่านี้อยู่ทุกวัน อาหารประเภทที่3คือ อาหารทางความปรารถนา ซึ่งหมายถึงเจตนารมณ์ ความเป็นห่วง ความปรารถนา สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นอาหาร เพราะอาหารประเภทนี้เป็นพลังหล่อเลี้ยงและขับเคลื่อนชีวิต ขับเคลื่อนการตัดสินใจและการกระทำ หากปราศจากอาหารประเภทนี้ ปราศจากความปรารถนาใดๆ เราจะไม่สามารถขับเคลื่อนชีวิตของเราได้ อาหารประเภทที่4คืออาหารทางจิตวิญญาณ อาหารนี้รวมถึงจิตสำนึกส่วนบุคคล จิตวิญญาณที่หล่อเลี้ยงจิตใจความคิดและการกระทำของเรา นอกจากนี้ยังรวมถึงจิตสำนึกส่วนรวมและผลกระทบต่างๆที่มีต่อตัวเราด้วย อาหารทั้งหมดสามารถเป็นทั้งอาหารที่ดีหรือไม่ดีต่อสุขภาพ เป็นสิ่งที่บำรุงหล่อเลี้ยงหรือเป็นสารพิษก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราบริโภคอะไรมากน้อยเพียงใด เราคือผลผลิตจากการบริโภคของเราเอง บางครั้งเรารับประทานอาหารขยะซึ่งอาจทำให้เราเจ็บป่วย หรือบางครั้งเราดื่มมากเกินไปเมื่อเราเสียใจกับเรื่องบางเรื่อง เพื่อหวังจะเบี่ยงเบนความสนใจ แม้ว่าหลังจากนั้นมันทำให้เรารู้สึกแย่ลงก็ตาม เราทำเช่นนี้ได้กับการบริโภคอาหารประเภทอื่นๆด้วยเช่นกัน อาหารประเภทประสาทสัมผัส เราอาจจะเล่นวิดีโอเกม ดูละคร อ่านหนังสือ หรือแม้แต่ตั้งวงนินทาเพื่อจะเบี่ยงเบนตัวเองออกจากความทุกข์ที่เกิดขึ้น แรงบันดาลใจสร้างสรรค์คืออาหารทางความปรารถนาที่ดี ความโลภ ความหลงใหลคืออาหารที่ไม่ดี ผลกระทบทางจิตวิญญาณและอารมณ์ของเรา อาจเป็นอาหารที่ดีหรือไม่ดีต่อสุขภาพก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความรัก ความสุขหรือความทุกข์ อาหารแต่ละประเภทส่งผลกระทบต่อเราอย่างลึกซึ้ง ดังนั้น การตระหนักว่าควรบริโภคอะไรปริมาณเท่าไหร่จึงเป็นเรื่องสำคัญ การตระหนักรู้อย่างมีสติ จะปกป้องเราให้ดำรงอยู่อย่างมีสุขภาพดีและปลอดภัย เมื่อเราเกิดความคิดที่โหดร้ายหรือเกรี้ยวกราด นั่นคือเรากำลังบริโภคจิตสำนึกที่เป็นพิษ เมื่อเราสนใจความสวยงามและรู้สึกขอบคุณ นั่นคือเรากำลังบริโภคจิตสำนึกที่ดี พวกเราทุกคนมีความสามารถที่จะรัก ให้อภัย เข้าใจและมีความกรุณา หากเรารู้วิธีบ่มเพาะความสามารถเหล่านั้นภายในจิตใจของเรา จิตสำนึกนั้นจะหล่อเลี้ยงเราด้วยอาหารประเภทที่ดีต่อสุขภาพ ทำให้เกิดความรู้สึกมหัศจรรย์และเป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้าง จิตสำนึกของพวกเราทุกคนมีความหลงใหล ความวิตกกังวล สิ้นหวัง เดียวดายและสงสารตนเองอยู่ด้วย หากเราบริโภคอาหารทางประสาทสัมผัสในวิถีด้านลบ เช่น อ่านหนังสือพิมพ์ที่เสนอข่าวอื้อฉาว เล่นเกมที่มีความรุนแรง หรือใช้เวลาในโลกออนไลน์ไปกับการอิจฉาริษยาคนอื่น การบ่มเพาะอาหารประเภทนี้ในจิตใจมันไม่ดีต่อสุขภาพให้เลิกทำ จงเลือกทำแต่สิ่งดีๆ และบ่มเพาะแต่สิ่งดีงามในจิตสำนึกของตัวเอง เพื่อให้มันบำรุงหล่อเลี้ยงตัวเรา ไม่ให้ตัวเราเกิดพิษร้ายและไม่ทำให้เราเป็นทุกข์ นอกจากการรับเอาจิตสำนึกส่วนบุคคลแล้ว เรายังต้องรับเอาจิตสำนึกส่วนรวมด้วย เมื่อเราอยู่ท่ามกลางเพื่อนรักหรือครอบครัว หรือคนแปลกหน้าในบรรยากาศที่น่ายินดีร่วมกัน เช่น นั่งฟังดนตรี ชื่นชมงานศิลปะหรือชื่นชมธรรมชาติ เมื่อเราอยู่รอบข้างผู้คนที่อยู่บนหนทางแห่งความรักและความเข้าใจ เราก็จะได้รับการหล่อเลี้ยงจากการอยู่ตรงนั้นของพวกเขา สิ่งที่เราบริโภคเข้าไปก็จะเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพคือความรักและความเข้าใจ ในทางกลับกัน ถ้าเราอยู่รอบข้างผู้คนที่ติฉินนินทา พร่ำบ่นและวิพากษ์วิจารณ์อยู่ร่ำไป เราจะซึมซับสิ่งที่เป็นพิษต่างๆเข้าไปด้วย หากเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนบ้านที่เต็มไปด้วยความรุนแรง ความกลัว ความโกรธและความสิ้นหวัง เราก็จะรับเอาพลังงานส่วนรวมความโกรธและความกลัวเหล่านั้นโดยที่เราเองไม่อาจรู้ตัว เราสามารถเลือกผู้คนรอบข้าง ที่จะช่วยส่งเสริมพลังงานส่วนรวมแห่งความสงบและความกรุณาได้ การเลือกอย่างตระหนักว่าใครหรืออะไรควรอยู่รอบตัวเรา เป็นกุญแจสำคัญที่จะค้นพบพื้นที่แห่งความเบิกบานมากขึ้น แม้เราไม่ได้พูดคุยกับคนอื่น ไม่ได้อ่านหนังสือ ไม่ได้ฟังวิทยุ ไม่ได้ดูโทรทัศน์ หรือไม่ได้โต้ตอบออนไลน์ แต่พวกเราส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้สึกมั่นคงหรือเงียบสงบ เพราะบทสนทนาภายในอันไม่มีที่สิ้นสุดกำลังวิ่งวุ่นอยู่ในสมอง เราบริโภคความคิดอยู่ตลอดเวลา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นความคิดทางด้านลบ เราจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีหยุดคิด เพราะการคิดด้านลบมันไม่ดีต่อสุขภาพ การหาเวลานั่งเงียบๆสัก 2-3 นาที เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการเริ่มฝึกฝนตัวเองให้ปล่อยวางนิสัยชอบคิด เมื่อเรานั่งเงียบๆ เราจะสังเกตได้ว่าความคิดของเราเข้ามาได้อย่างไร เมื่อเราใส่ใจอยู่กับลมหายใจและความเงียบภายใน เราสามารถฝึกที่จะไม่ครุ่นคิดหมกมุ่นอยู่กับความคิดเหล่านั้นได้ สำหรับบางคนที่ไม่ชอบนั่งนิ่งๆ การเดินช้าๆ ทำจิตใจให้เบาสบาย ไม่คิด ไม่กังวลก็สามารถปล่อยวางเรื่องวิตกกังวลในขณะที่เดินได้ เมื่อปล่อยวางได้ ความเบิกบานก็จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ การก้าวไปหนึ่งก้าว พร้อมกับลมหายใจเข้าหนึ่งครั้ง และก้าวอีกหนึ่งก้าว พร้อมกับลมหายใจออกหนึ่งครั้ง มันจะนำจิตใจของเรามาอยู่กับลมหายใจอย่างอ่อนโยน ในช่วงเวลาสั้นๆนั้น เราจะได้พบกับความเบิกบานและความสุข มันคือพลังแห่งความเงียบอันอบอุ่น จงฝึกฝนตัวเองให้อยู่ในอ้อมกอดแห่งความเงียบอันอบอุ่นอยู่เสมอ ถ้าเราสามารถสัมผัสกับความเงียบอันลุ่มลึกจากการหยุดคิดได้ มันจะทำให้เราได้พบกับความเงียบอันอบอุ่น เบาสบายและเป็นอิสระอย่างมหัศจรรย์ ความเงียบอย่างตระหนักรู้และตั้งใจคือความเงียบอันประเสริฐ มันเป็นความเงียบที่เบาสบายและเบิกบาน เมื่อเราฝึกปฏิบัติความเงียบอันประเสริฐ ความคิดของเราจะสงบเงียบลง เราจะหายใจอย่างมีสติและเจริญสติอยู่กับลมหายใจ การทำแบบนี้ทำให้เราหยุดคิดและสร้างความเบิกบานได้ ถ้าในแต่ละวันเราฝึกปฏิบัติในความเงียบบ้างเป็นบางเวลา แม้ว่าจะเป็นเวลาเพียง 2-3 นาที มันจะทำให้เรารู้สึกเป็นอิสระ สามารถสัมผัสกับแก่นสารอันลึกซึ้งของสิ่งต่างๆได้ แม้เราจะหายใจอยู่ตลอดเวลา แต่เราก็ไม่ได้หายใจอย่างมีสติ ทำให้เราไม่ค่อยเบิกบานกับลมหายใจของเรา ลมหายใจแห่งสติคือสิ่งพิเศษที่ให้ความเบิกบานกับเราได้ เมื่อเราใส่ใจอย่างเต็มเปี่ยมอยู่กับลมหายใจเข้าและออก ทุกลมหายใจ ทุกย่างก้าว และทุกการกระทำอย่างมีสติ จะสนับสนุนและค้ำจุนเรา ในตอนเช้าที่เราตื่น ในขณะที่ยังอยู่บนเตียง ให้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยลมหายใจแห่งสติ สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ใช้ชั่วขณะนั้นตามลมหายใจเข้าและออก แล้วตระหนักรู้ว่า เรามีเวลา 24 ชั่วโมงแห่งวันใหม่ที่จะใช้ชีวิต จากนั้นก็ตื่นขึ้นด้วยรอยยิ้มแล้วมองทุกสิ่งด้วยสายตาแห่งรัก การโอบกอดและแปลเปลี่ยนความทุกข์นั้นถือเป็นศิลปะ เราต้องสามารถยิ้มให้กับความทุกข์ของเราได้ ความทุกข์นั้นอาจมีที่มาอันใหญ่หลวง แม้แต่ความทุกข์เล็กๆน้อยๆก็ทำให้เราอ่อนล้าได้ ถ้าเรารู้วิธีรับมือกับความทุกข์ที่ผ่านเข้ามา เราจะไม่กลายเป็นเหยื่ออีกต่อไป การหายใจอย่างมีสติสามารถช่วยได้ การฝึกเจริญสติอย่างสม่ำเสมอจะทำให้เบิกบานได้ง่ายขึ้น การเดิน การหายใจ การนั่ง การรับประทานอาหารและการดื่มชา ในวิถีแห่งสติคือการฝึกปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งสามารถทำให้เบิกบานได้หลายต่อหลายครั้งในทุกๆวัน ความสามารถในการหยุดและตระหนักรู้ถึงปัจจุบันขณะ คือส่วนหนึ่งของการนิยามคำว่าความสุข เมื่อเราหยุดกายของเรา จิตที่คิดเรื่อยเปื่อยก็ดูเหมือนจะมีเสียงดังขึ้น เมื่อเราหยุดจิตที่คิดเรื่อยเปื่อย เราจะพบพื้นที่อันกว้างใหญ่ภายใน ที่เปิดโอกาสให้เราใช้ชีวิตในวิถีทางสดใหม่และน่าพึงพอใจอย่างยิ่ง เราไม่สามารถเป็นสุขได้หากปราศจากพื้นที่สำหรับความเงียบ หากปราศจากความเงียบ เราจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะ และชั่วขณะนี้คือโอกาสที่ดีที่สุดที่จะพบความสุข ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ไม่เคยมีช่องทางการสื่อสารกันมากมายขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้โทรศัพท์มือถือ การส่งข้อความ สื่อสังคมต่างๆ แต่เรากลับอยู่ห่างไกลกันมากเหลือเกิน เรามีการสื่อสารที่แท้จริงระหว่างสมาชิกในครอบครัว ในสังคม ในประเทศชาติเพียงเล็กน้อย ถ้ามองในแง่ของความศิวิไลซ์ เราไม่ได้บ่มเพาะศิลปะแห่งการรับฟังและการพูดในระดับที่น่าพอใจ เราไม่รู้วิธีที่จะรับฟังกันและกันอย่างแท้จริง พวกเราส่วนใหญ่มีความสามารถเพียงเล็กน้อยที่จะแสดงออกหรือรับฟังผู้อื่นด้วยความเปิดกว้างและจริงใจ เมื่อเราไม่สามารถสื่อสารได้ พลังงานถูกกดทับอยู่ภายในทำให้เราเจ็บป่วย และเมื่อความเจ็บป่วยของเราเพิ่มขึ้น เราจะเป็นทุกข์ และความทุกข์ของเราก็จะล้นออกมา ถ้าเราต้องการเชื่อมสัมพันธ์กับคนอื่นให้มากขึ้น เราไม่จำเป็นต้องส่งข้อความให้พวกเขามากขึ้น แต่เราจำเป็นต้องรับฟังพวกเขาให้มากขึ้นต่างหาก การฟังอย่างลึกซึ้งนำไปสู่ความเข้าใจ ความเข้าใจนำไปสู่การเชื่อมสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ขึ้น วิธีที่จะรับฟังได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น ไม่ใช่แค่ใช้ความพยายามให้มากขึ้น แต่เป็นการใช้เวลาในการฝึกปฏิบัติที่จะเริ่มต้นด้วยความเงียบ นั่นคือการหยุดความคิดที่เกิดขึ้นจากภายในตัวเรา เราทุกคนล้วนปรารถนาโหยหาความสัมพันธ์ การมีเพื่อนที่ดีคือมิตรภาพอันลึกซึ้งที่สุด เพื่อนที่ดีไม่จำเป็นต้องมีของขวัญ ไม่จำเป็นต้องคาดหวังผลประโยชน์ ไม่จำเป็นต้องชื่นชม เพื่อนที่ดีมีแค่ความตื่นรู้ ความเข้าใจ ความสุขและเป็นอิสระ เพื่อนที่ดีไม่จำเป็นต้องพูดสิ่งใดๆ แค่พร้อมจะเข้าใจและเบิกบานกับการอยู่ตรงนั้นอย่างแท้จริง นั่นก็เพียงพอแล้ว มันคือช่วงเวลาอันเงียบสงบกับเพื่อนที่ดี เราสามารถเรียนรู้ที่จะสร้างความเงียบอันทรงพลังได้ โดยการฝึกหายใจอย่างมีสติ ถ้าเราพยายามอย่างยิ่งที่จะแบ่งชั่วขณะเล็กๆน้อยๆ จากช่วงเวลาว่างในกิจกรรมต่างๆของชีวิตเราเพื่อความเงียบสงบ ก็จะทำให้เราเข้าสู่ความเป็นอิสระสูงสุดได้ เราจะไม่อยากแข่งแย่งตำแหน่งหรือชื่อเสียงอีกต่อไป เราสามารถมีความสุขได้ในขณะนี้ เราสามารถมีความสุขและเบิกบานได้ในชั่วขณะนี้ หากแม้ว่าชีวิตเราทั้งชีวิตมีความไม่สงบ ในช่วงเวลาที่เราหยุดความคิดของเราแล้วหายใจอย่างมีสติ เราจะค้นพบความนิ่งและความสงบสุขได้ ในชีวิตประจำวัน พวกเราหลายคนปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่ตลอดทั้งวัน เราสามารถสัมผัสความเงียบสันโดษภายในอันสดชื่นอยู่เสมอด้วยการเจริญสติ ความสันโดษมีสองมิติ มิติแรกคือการอยู่ลำพังคนเดียว มิติที่สองคือความสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเอง แม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนก็สามารถตั้งมั่นและรู้สึกในความสันโดษได้ ความสันโดษไม่ใช่การอยู่เพียงลำพังที่กระท่อมในป่าลึก ความสันโดษไม่ใช่การตัดขาดตัวเองออกจากความเจริญ ความสันโดษที่แท้จริงมาจากหัวใจอันมั่นคง ที่ไม่ถูกลากจูงไปกับการฉุดดึงของหมู่คน จากความเศร้าโศกในอดีต จากความวิตกกังวลในอนาคต หรือจากความตื่นเต้นเคร่งเครียดในปัจจุบัน เราไม่สูญเสียตัวเอง เราไม่สูญเสียการมีสติ เราพึ่งการหายใจอย่างมีสติกลับคืนสู่ปัจจุบันขณะ เราสามารถเบิกบานกับการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น โดยไม่หลงไปกับอารมณ์หรือผูกติดกับการรับรู้ เมื่อเราเบิกบานกับเวลาที่เราอยู่ร่วมกับคนรอบข้าง ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราก็สามารถยิ้มและหายใจได้อย่างสงบสุข เมื่อรู้สึกอ้างว้างหรือวิตกกังวล พวกเราส่วนใหญ่มักมีนิสัยที่จะมองหาสิ่งเบี่ยงเบน ซึ่งมักนำเราไปสู่รูปแบบการบริโภคที่ไม่มีประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นการกินขนมขบเคี้ยวในช่วงที่ไม่หิว การเล่นอินเทอร์เน็ต การขับรถเล่น หรืออ่านหนังสืออย่างไม่มีสติ การหายใจอย่างตระหนักรู้เป็นวิธีที่ดีที่สุด ที่จะบำรุงหล่อเลี้ยงร่างกายและจิตใจด้วยสติ ภายหลังการหายใจอย่างมีสติสักครั้งหรือสองครั้ง ความอยากที่จะเติมเต็มด้วยการบริโภคหรือสิ่งเบี่ยงเบนจะน้อยลง ร่างกายและจิตใจจะกลับมารวมกัน และได้รับการหล่อเลี้ยงจากการหายใจอย่างมีสติ ลมหายใจจะค่อยๆผ่อนคลายอย่างเป็นธรรมชาติ และช่วยปลดปล่อยความตึงเครียดในร่างกาย การกลับสู่ลมหายใจอย่างตระหนักรู้ จะทำให้ได้หยุดพักอย่างมีพลังทำให้สติเข้มแข็งขึ้น การฝึกสมาธิสามารถทำได้หลายวิธี ในการนั่งสมาธิ สิ่งสำคัญคือนั่งให้สบาย ให้กระดูกสันหลังตรงและผ่อนคลาย สามารถนั่งขัดสมาธิบนเบาะรองนั่ง หรือนั่งบนเก้าอี้พร้อมกับวางเท้าทั้งสองข้างราบกับพื้น กำหนดสติครั้งที่หนึ่ง หายใจเข้า ให้รู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออก ให้รู้ว่ากำลังหายใจออก ครั้งที่สอง หายใจเข้า ให้รู้ว่าลมหายใจเข้าค่อยๆลึกขึ้น หายใจออก ให้รู้ว่าลมหายใจออกค่อยๆช้าลง ครั้งที่สาม หายใจเข้า ปล่อยวาง หายใจออก สบาย ครั้งที่สี่ หายใจเข้า ยิ้ม หายใจออก ผ่อนคลาย ครั้งที่ห้า หายใจเข้าเบิกบาน หายใจออกผ่อนคลาย ทำแค่นี้ก็สามารถสัมผัสความสุขที่แท้จริงได้แล้ว การฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบันขณะ สามารถทำได้ง่ายๆ ทำได้ทุกที่และทุกเวลา มันคือหนทางของการเข้าถึงความเงียบที่แท้จริง ความเงียบคือเงื่อนไขพื้นฐานที่จะทำให้เราได้ยินเสียงเรียกแห่งความงดงาม ความเงียบคือประตูบานแรกสู่ความสงบสันติ หวังว่าทุกคนจะสามารถหยุดเสียงที่คอยรบกวนจิตใจของตัวเองได้ เพื่อที่เราจะได้ยินเสียงอันอัศจรรย์แห่งชีวิต ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ ความเงียบ พลังแห่งความเงียบสงบในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยครับ